สวัสดีครับผมนาย Poomin Ketmala นะครับ ปวชสามช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับวิธีการ ใช้นะครับกล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรปิด Wi-Fi Smart Net Camera นะครับ มีการเชื่อมต่อผ่านทางโทรศัพท์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีโทรศัพท์นะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับผมเพื่อมา แสดงให้ เพื่อนๆดูนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ
ครับ นะครับวันนี้ต่อไปจะเป็นการอธิบายนะครับผมอธิบาย การ เข้าแอปนะครับแอปของ กล้องวงจรปิดนะครับ วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับขั้นแรกเราโหลดแอปมานะครับโหลดแอป แอปไปโหลดใน Play Store นะครับผม Play Store นะครับ Play Store เป็นเว็บ วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับผมวันนี้ผมได้โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปแล้วเราต้องไปลงทะเบียนนะครับนี่ครับผู้ที่ลงทะเบียนสมาชิกนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็กรอก ข้อมูลนะครับของเราตาม ตามที่ เราอยู่เลยนะครับตามที่เราเข้าใจนะครับ ผมก็ได้กรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กรอกอีเมลตัวนี้นะครับเข้าสู่ระบบ นี่นะครับ เข้าสู่ระบบเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่คือ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ
เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตกล้องวงจรปิดนะครับการสาธิตการใช้งานกล้องวงจรปิดนะครับ Wi-Fi Smart Net Camera นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ